โอเคนะครับ สวัสดีท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน คลิปวิดีโอนี้เป็น PODCAST คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับสำหรับเตรียมตัวสอบของนักเรียนชั้นม.ปลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น9วิชาสามัญ GAT นะครับหรือว่าจะเป็น O-NET ก็สามารถที่จะนำคำศัพท์ใน PODCAST นี้เนี่ยไปใช้ในการทำข้อสอบได้หมดเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นเอาไปประยุกต์ใช้กับข้อสอบพวก TOEIC หรือว่าอื่นๆนะครับที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษ จริงๆก็เอาไปใช้ได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าถ้ารู้คำศัพท์เนี่ยก็สามารถทำข้อสอบภาษาอังกฤษได้เนาะ โดยนอกจากจะรวบรวมคำศัพท์ที่ต้องท่องแล้วเนี่ย ก็ยังมีพวกวลีนะครับ หรือว่าสำนวนเด็ดๆนะครับที่ควรรู้เอาไว้เพื่อเพิ่มศักยภาพในการอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจข้อสอบนะครับ โดยหลายๆคนอาจจะถามว่าแล้วคำศัพท์ใน PODCAST นี้เนี่ยมาจากไหน คำศัพท์ใน PODCAST นี้นะครับก็สารภาพเลยนะครับว่าก็คือคำศัพท์ที่ผมเนี่ยได้ จดบันทึกเอาไว้นะครับ จากการที่ได้ไปลองทำข้อสอบ แล้วก็พอเจอคำที่ไม่รู้ก็คือจดบันทึกเอาไว้ แล้วก็เอามารวมกันเป็น PODCAST ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะได้ไป ดูด้วยว่าผมจดคำศัพท์ยังไง เดี๋ยวจะเอาไว้ท้ายคลิปให้ดูด้วยนะครับ แล้วสำหรับตัว PODCAST ล่ะ มีที่มาที่ไปยังไงนะครับ ก็สำหรับตัว PODCAST นะครับ ก็เกิดจากความรู้สึกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ถนัดเรื่องของการจดนะครับ แล้วก็จำสิ่งที่จดนะครับ ไม่ถนัดเลย จดทีละ 5 คำเอ่ย10 คำเอ่ยแล้วก็เอามาท่องจำพยายามท่องจำแบบนี้เนี่ยไม่ถนัดนะครับ ผมก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมานะครับว่า เราก็ถนัดเรื่องของการอัดเสียง ผมเป็นคนที่ชอบทำเพลงนะครับก็พอมีความรู้เรื่องของการอัดเสียงนะครับ ก็เลยคิดว่างั้นเราก็เอามาอัดเสียงแบบเพราะๆของเรานะครับ เอาไว้ฟังเอง อย่างนี้ก็น่าจะทำให้แบบได้คลุกคลีกับคำศัพท์มากขึ้น แล้วก็อาจจะจำได้ดีขึ้น แล้วบวกกับ skill การพูดของผมนะครับก็พอมี skill บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เลยคิดว่าจะอัดเป็นเสียงไว้นะครับ แต่พอคิดไปคิดมาแล้วรู้สึกว่าถ้าอัดเป็นเสียงเราจะรู้เหรือว่าคำศัพท์มันมีตัวอะไรบ้างนะตัวสะกดมันมีตัวอะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่างั้นทำเป็นวิดีโอเลยดีกว่าเราจะได้เห็นตัวสะกดของคำแต่ละคำ พอคิดว่าจะทำเป็นวิดีโอปุ๊บก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาอีกว่างั้นเราก็ทำเป็น PODCAST เลยสิ เพราะว่าส่วนตัวผมเป็นคนชอบฟัง PODCAST ด้วยนะครับ ก็เลยคิดว่าทำเป็น PODCAST เลยดีกว่า แล้วก็ถ้าเกิดเป็นไปได้นะ ก็เอาไปโพสต์เป็นสาธารณะนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะครับ หรือว่าคนอื่นๆที่กำลังจะสอบ อะไรบางอย่างนะครับ โดยเฉพาะน้องๆม.ปลายเนาะที่กำลังจะสอบพวก GAT PAT นะครับ9วิชาสามัญหรือว่า O-NET นะครับ ก็เลยทำให้เกิด PODCAST ตัวนี้ขึ้นมานะครับ แต่ก่อนจะได้ PODCAST ตัวนี้ออกมานะครับ ก็ต้องผ่านด่านแรก ซึ่งก็คือด่านของการ ขออนุญาตเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับ ก็ต้องยอมรับอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าคำศัพท์ทั้งหมดใน PODCAST SERIES นี้นะครับ ผมจะทำ PODCAST เป็น SERIES นะครับ ตั้งใจจะทำเป็น PODCAST เกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษนี่แหละ แต่ว่าจะแบ่งเป็น SERIES เนาะสำหรับ SERIES นี้ก็คือ SERIES จับตายวายร้ายนะครับ Part Conversation โดยเจ้าของหนังสือนะครับก็คืออาจารย์ทีวีจูเนียร์นะครับ ก็ผมก็ทำข้อสอบในหนังสือของอาจารย์นี่แหละ แล้วก็จดคำศัพท์จากในหนังสือนั่นแหละนะครับ แล้วก็ในหนังสือเนี่ยจะแยกเป็น EP EP เนาะซึ่งในแต่ละ EP ของผมเนี่ยก็จะแยกตามหนังสือเลย น้องๆที่มีหนังสือเล่มจับตาไวร้าย Conversation ของอาจารย์นะครับ ก็เอามาทำตามกันได้เนาะ ด่านแรกเลยนะครับ ก็ขออนุญาตอาจารย์นะครับ ก็ผมก็อีเมลไปหาอาจารย์เนาะว่า อาจารย์ครับ ผมทำข้อสอบของอาจารย์แล้วนะ เรารู้สึกว่าชอบมากเลย พอเจอคำศัพท์ที่ไม่รู้เนี่ย ผมก็จดเก็บไว้นะครับ แล้วก็เอาไปฝึกท่อง แต่ว่าปัญหาของผมคือเป็นคนที่ไม่ถนัดท่องนะครับ ก็เลยอยากจะทำเป็นพอดแคสต์แล้วก็เอาไปโพสต์ ก็ไปขออนุญาตอาจารย์นะครับ ก็โชคดีนะครับที่อาจารย์ให้การสนับสนุนนะครับ อาจารย์ก็อนุญาตนะครับ ก็ดีนะครับ ก็เลยทำให้ ได้มาเตรียมการที่จะทำพอดแคสต์ตัวนี้นะครับ ก็ด่านแรกผ่านไปมาด่านที่2นะครับ ด่านที่ 2 ก็จะเป็นด่านของการเตรียมสคริปต์นะครับ แล้วก็เตรียมคำศัพท์เตรียม วัตถุดิบนะครับในการทำพอดแคสต์จริงๆจังๆก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรเลยนะกว่าจะทำได้ จริงๆผมอัดหลายครั้งมากนะครับ อัดหลายครั้งมากกว่าจะ ได้พอดแคสต์ตัวนี้นะครับ ก็ ด่านที่ 2 ก็คือการเตรียมวัตถุดิบนะครับ ก็ใช้เวลาสักพักเลยแหละนะครับในการทำ ต่อไปก็เป็นด่านสุดท้ายนะครับ ด่านสุดท้ายก็คือ ชื่อของพอดแคสต์นี้นะครับที่จะทำให้ท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านเนี่ย ได้จำพอดแคสต์ของผมไปได้นานๆนะครับ ก็คือก็มาคิดเรื่องชื่อเนาะก็คิดอยู่หลายชื่อนะครับ สุดท้ายก็ลงเอยที่ชื่อว่าท่องศัพท์สอบติดไปด้วยกัน สำหรับท่านผู้ฟังที่ฟังพอดแคสต์นี้นะครับแล้วก็รู้สึกว่า คลังคำศัพท์ของเรามันแน่นขึ้นนะครับแล้วอยากจะประลองข้อสอบดู ก็แนะนำนะครับให้ลองไปหาซื้อหนังสือเล่มจับตาเวร้าย Conversation เนาะเอามาลองทำตาม EP นี้นะครับ ก็คือจำศัพท์ EP ที่ 1 ได้แล้วก็ลองไปทำข้อสอบดูซิว่าเราจำได้จริง ๆ หรือเปล่า ลองนำไปใช้ดูนะครับ ต้องบอกกันเลยว่าการที่จะทำอะไรอย่างมีประสิทธิภาพได้เนี่ย วิธีการฝึกก็คือต้องมี Input แล้วก็ Output นะครับ ตอนนี้เนี่ยท่านผู้ฟังกำลังรับ Input อยู่ก็คือผมเนี่ยเป็นคนใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับ แต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับตัวท่านผู้ฟังด้วยนะครับว่าเราจะนำความรู้ที่ได้เนี่ยไป Output หรือว่าไปใช้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เอาไปลองทำข้อสอบดูเลยนะครับ ว่าเราจำได้จริงหรือเปล่า เราเข้าใจคำศัพท์จริงหรือเปล่า ก็ลองไปหาซื้อมาพกติดตัวไว้ทำข้อสอบดูนะครับ คอนเซปต์เดียวกันเลยครับก็คือผมเนี่ยรับ Input จากหนังสือใช่ไหมผมก็เอามา Output ก็คือเอามาทำเป็นพอดแคสต์ให้ท่านผู้ฟังได้ฟัง นี่ก็คือ Input กับ Output ของผมนะครับ ก็เป็นหลักการง่ายๆแล้วก็ใช้วิธีการเดียวกันเลย ก็คือท่านผู้ฟังเนี่ยฟัง Input จากผมแล้วนะครับ แล้วก็เอาไปลองทำข้อสอบดู ก็จะยิ่งทำให้ตัวท่านผู้ฟังเนี่ยจำคำศัพท์เหล่านี้ เข้าใจคำศัพท์เหล่านี้ แล้วก็นำไปใช้ได้อย่างจริง ๆ นะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ตัวเนื้อหากันเลยดีกว่านะครับ โดยจะขอเกริ่นอีกนิดหนึ่งก็คือคำศัพท์ในพอดแคสต์นี้เนี่ยผมจะพยายามเอามาไม่เยอะจนเกินไปนะครับ ก็จะแยกเป็น EP อย่างที่ผมบอกนั่นแหละ โดยใน EP นี้นะครับก็จะมีคำศัพท์มาให้ท่านผู้ฟังได้เลือกฟังเนี่ยทั้งหมด ไม่เกิน 20 คำนะครับ ไม่ถึง 20 คำก็เบาๆ 19 คำนะครับไม่ถึง 20 คำนะ แต่ 19 คำนะครับ
Audio Jungle.
ก็สำหรับท่านผู้ฟังที่ถนัดจดนะครับ ก็อาจจะจดตามไปด้วยนะครับ แล้วก็เอาไปฝึกท่องอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเป็นพวกเดียวกันกับผมก็คือไม่ถนัดจดเลยนะครับ ก็อาจจะแค่ฟังซ้ำๆนะครับ ฟังเสียงหล่อๆของผมนะครับ นะครับ ฟังเสียงหล่อๆของผมเนี่ยซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้บ่อยๆ ก็ได้นะครับ หรือว่าอีกแบบนึงก็คือฟังแล้วก็นอนไปเลย นอนหลับไปเลย แบบนี้ก็จะยิ่งดีนะครับ มันจะได้ค่อยๆบันทึกสู่จิตใต้สำนึกของเรานะครับ แล้วท่านผู้ฟังจะเกิดเหตุการณ์อย่างที่ผมเคยเป็นนะครับ ก็คือ คำศัพท์อะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเราอะรู้ความหมายของมัน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเรารู้ความหมายของมันได้ยังไงนะครับ แล้วเราจะเกิดความมหัศจรรย์ และสุดท้ายนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น O-NET GAT Eng หรือ9วิชา ถ้ารู้ศัพท์ก็วิ่งไล่จับกับข้อสอบได้สบาย เรามาเริ่มกันเลยครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันเลยที่คำแรกของ EP นี้นะครับ คำแรกนะครับ how do you find how do you find how do you find นะครับ แปลว่าคิดยังไงกับอะไรบางอย่างนะครับ อย่าแปลเหมือนผมนะครับ ครั้งแรกนะครับ ผมจะแปลคำนี้ว่าเจอได้ยังไงนะครับ เพราะว่าผมแปลจากคำว่า find เนาะคำว่า find เนี่ยจะแปลว่าค้นพบ เจอ พบนะครับ ผมก็แปลเลยนะครับว่า how do you find เนี่ย เจอได้ยังไงนะ รู้สึกว่าในข้อสอบจะเป็นอะไรเกี่ยวกับกรุงเทพนี่แหละนะครับ แล้วผมก็แปลว่า เจอกรุงเทพได้ยังไงนะครับ ซึ่งก็กาไปอย่างมั่นใจนะครับ สุดท้ายผิดนะครับ ก็ไปดูเฉลยเนาะ พอดูเฉลยเนี่ยมันแปลว่าคิดยังไงกับอะไรบางอย่างนะครับ ก็เลย ได้คำใหม่เลย ซึ่งความหมายเดียวกันกับคำว่า how do you like แล้วก็ what do you think of นะครับ how do you find how do you like แล้วก็ what do you think of ทั้ง 3 คำนี้ใช้สำหรับถามความคิดเห็น แปลว่าคิดยังไงกับอะไรบางอย่างนะครับ ต่อไปคำที่ 2 cats and dogs cats and dogs คำนี้นะครับจะแปลว่าหนักมากๆนะครับ เอาไว้ตามหลังอะไรบางอย่างนะครับ เช่น ประโยคที่ว่า raining cats and dogs นะครับ raining cats and dogs ประโยคนี้เนี่ยจะแปลว่าฝนตกหนักมากๆนะครับ สังเกตนะครับว่าจะมีคำว่า cats and dogs อยู่ข้างหลังนะครับ คำนี้เนี่ยครั้งแรกที่ผมเห็นนะครับก็งงนะครับอะไรเนี่ย cats and dogs แมวเยอะๆ แล้วก็หมาเยอะๆ อะไรของมันนะ ก็งง แต่ว่าพอไปดูความหมายนะครับ ก็ เข้าใจนะครับว่ามันแปลว่าหนักมากๆนะครับ ซึ่งผมก็ มีทริคการจำนะเล็กๆน้อยๆว่า ถ้าเรามาคิดในความเป็นจริงนะครับว่าแมวกับหมาเนี่ยมันมักจะอยู่ด้วยกันไม่ได้จริงไหมครับ ถ้าเกิดแมวกับหมาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันต้องกัดกันจริงไหมก็นั่นแหละแล้วถ้าแบบแมวเยอะๆแล้วก็หมาเยอะๆเนี่ยมาอยู่ด้วยกันเนี่ยวุ่นวายเลยนะครับก็เลยเป็นที่มาของอาการแบบหนักมากๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ raining cats and dogs ก็คือแบบฝนตกแบบหมากับแมวกัดกันเลยอะไรเงี้ยหนักมากๆเลยอะไรเงี้ยแล้วแบบหมากับแมวไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะมันหลายๆตัวด้วยเนี่ยมันก็แบบ อะไรอะตะลุมบอนกันอะไรเงี้ย ต่อไปคำที่3ครับ situated situated คำนี้นะครับจะแปลว่าตั้งอยู่นะครับตั้งอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยคำนี้ผมจะนึกถึงคำว่า situation นะครับ situation ซึ่งแปลว่าสถานการณ์นะครับแต่ว่ามันความหมายมันต่างกันนะ situated กับ situation มันคนละความหมายเลยนะแต่ก็คือผมจะนึกถึงคำนี้situation ที่ผมนึกถึงนะครับที่ผมเอาไปโยงกับคำนี้เพราะว่าสถานการณ์เนี่ยมันมักจะเป็นเรื่องของสถานที่ใดที่หนึ่งอะไรเงี้ย ก็เลยมันคล้ายๆกับการตั้งอยู่ผมไม่รู้ที่อธิบายไปนี่คือทุกคนเข้าใจกันหรือเปล่านะแต่ว่าคือความรู้สึกของผมไงมันเป็นอย่างนี้นะครับ situation เนี่ยมันพูดถึงเหตุการณ์ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งใช่ไหมแล้ว situated เนี่ยก็คือการตั้งอยู่ของสถานที่ใดสถานที่หนึ่งซึ่งมันคล้ายๆกันมันมีความแบบ ไม่รู้สิผมรู้สึกว่ามันเชื่อมกันได้อะ ก็เลยจำได้นะครับว่า situated เนี่ยแปลว่าตั้งอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ถนัดจำเหมือนผมก็ตัดลบความทรงจำนั้นทิ้งไปนะ เราทุกคนสามารถลบความทรงจำของตัวเองได้นะ ต่อไปคำที่4ครับ congestion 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 นะครับแปลว่าความแออัดนะครับ สังเกตนะครับว่าผมจะขีดเส้นใต้ที่คำว่า gest นะครับ ges นะครับ gest แล้ว ges ไม่ได้อ่านว่า guess นะครับในคำนี้นะครับอย่าง คำว่า good นะครับคำว่า good ที่แปลว่าดี g o o d นะครับ good เป็นตัวกอไก่แต่ในคำนี้นะครับ ges เนี่ยไม่ได้อ่านว่า guess นะครับแต่อ่านว่า jest นะครับแล้ว ที่ให้สังเกตเมื่อกี้นะก็คือผมจะขีดเส้นใต้ไว้ที่คำว่า jest นะครับหมายความว่าเราจะเน้นเสียงของคำว่า jest นะครับแล้วสังเกตนะครับ con เนี่ยผมไม่ได้อ่านว่า con นะผมจะอ่านว่า con นะครับเนื่องจากว่าเราไม่ได้เน้นเสียงที่คำว่า con นะครับก็เลยอ่านแบบสั้นๆเป็น con นะครับ เป็นทริคด้วยนะว่าถ้าเกิด con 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 เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้เน้นเสียงมันเนี่ยจะอ่านว่า con นะครับ ซึ่งคำนี้ก็คืออ่านว่า congestion นะครับ congestion แปลว่าความแออัดนะครับ คำที่5นะครับ semester semester เหมือนกันเลยนะครับผมจะขีดเส้นใต้ที่คำว่า mass นะครับ semester แล้วเห็นไหมคำว่า c เนี่ย sec เนี่ยผมจะไม่ได้อ่านว่า c แต่จะเป็นแบบสระอีมากกว่านะครับ semester อ่านสั้นๆนะครับ semester เน้นเสียงที่คำว่า mass นะครับ semester แปลว่าภาคเรียนนะครับ ภาคเรียนเนี่ยหลายๆคนอาจจะ คุ้นเคยกับคำว่า term เนาะเออ term term จริงๆมันก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะเออก็เป็นแบบ term term อะไรเงี้ยเป็นภาคภาคส่วนส่วน term term เงี้ย แต่ว่าคำใหม่เนาะอันนี้ก็คำใหม่ของผมเหมือนกันนะคำว่า semester นะครับแปลว่าภาคเรียนนะครับ ต่อไปคำที่ 6 ครับ fancy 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 นะครับแปลว่าพอใจนะครับ ในข้อสอบแบบฝึกหัดนะครับ มันจะแปลว่าพอใจนะ ผมจำได้ว่าอย่างนี้นะครับ แต่ว่าผมไปหาความหมายเพิ่มเติมนะครับ มันก็สามารถแปลได้ว่าไม่ธรรมดาแบบนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปคำที่ 7 ครับ Could you do me a favor? Could you do me a favor? คำนี้นะครับแปลว่าช่วยหน่อยได้ไหมนะครับ เอาไว้สำหรับการขอความช่วยเหลือนะครับ ความหมายคล้ายๆคำว่า can you help me อะไรเงี้ยแชร์ประสบการณ์นิดหนึ่งนะครับคำนี้ครั้งแรกที่ผมเห็นเนี่ย ผมจะแปลจากคำว่า favor นะครับ โดยมันคล้ายๆกับคำว่า flavor นะครับ flavor ที่แปลว่ารสชาติเนาะ ผมก็แปลแบบความหมายที่มันออกมาในหัวครั้งแรกที่เห็นน่ะก็คือ Could you do me a favor? Favor ก็คือรสชาติใช่ไหมที่ผมรู้สึกได้นะ ก็เลยแปลได้ประมาณว่าทำอาหารให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเออทำของอร่อยอร่อยที่มันเกี่ยวกับรสชาติให้หน่อยได้ไหมแต่จริงๆแล้ว flavor กับ favor มันคนละโลกกันเลยนะครับ flavor เนี่ยจะเป็น FLA แล้วก็ VOUR นะครับ ซึ่งต่างจากคำนี้นะครับคำนี้เป็น FAVOR นะครับ favor แต่ว่าคำว่ารสชาติเนี่ยอ่านว่า flavor คำนี้เนี่ยคนละโลกกันเลยก็คือ favor นะครับ แปลว่าอะไรนะครับ favor เฉยๆเนี่ยแปลว่าโปรดปรานนะครับ ชอบ ถ้าเกิดเอามารวมกับประโยคนี้นะครับ ก็จะเป็น Could you do me a favor? ก็จะแปลว่าช่วยหน่อยได้ไหมนะครับ ไว้ขอความช่วยเหลือเนาะ ต่อไปคำที่ 8 ครับ assistance assistance คำนี้จะแปลว่าความช่วยเหลือนะครับต่อมาจากคำที่ 7 เมื่อกี้เลยนะครับคำที่ 7 เมื่อกี้จะเป็นประโยคที่เอาไว้ขอความช่วยเหลือเนาะก็คือ 7 เนี่ยเอาไว้ขอ 8 Could you do me a favor เนี่ยเอาไว้สำหรับขอ assistance ก็คือขอความช่วยเหลือนะครับ ต่อไปคำที่ 9 ครับ optimistic optimistic คำนี้แปลว่ามองโลกในแง่ดีนะครับ จะเป็นคำที่เอาไว้อธิบายลักษณะของคนนะครับ ซึ่งผมคิดว่าผมจะทำซีรีส์ที่แบบอย่างเงี้ยก็คือคำที่เป็นหมวดหมวดอย่างเงี้ยนะครับ เช่น optimistic boastful อะไรเงี้ยคำที่ 10 นะ boastful แอบ spoil นะคำที่ 10 ก็คิดว่าจะทำเป็นแบบซีรีส์สำหรับซีรีส์ที่แบบแยกเป็นหมวดหมวดนะครับ ลักษณะของคนหรือว่าคำที่ขึ้นต้นด้วยคำเดียวกัน ลงท้ายด้วยคำเดียวกันอะไรเงี้ยคิดว่าจะทำเป็นซีรีส์แยกออกไปนะครับ ก็คำนี้นะครับ optimistic มองโลกในแง่ดีนะครับผมขอเสริมนิดนึงนะครับนี้คำว่า optic นะครับ opti OPTI ตัวนี้นะครับOPTI ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็น นิสิตนักศึกษาในพวกสาขาเกี่ยวกับทางการแพทย์นะครับ วิทยาศาสตร์การแพทย์อะไรเงี้ย อย่างเช่นหมอหรือว่าจะเป็นเภสัชทันตะ หรือว่าพวกวิทยาศาสตร์การแพทย์ หรือว่าพวกสหเวชเนาะ สาธารณสุขเอ่ยพวกนี้นะครับ เราจะได้เรียนวิชาหนึ่งก็คือวิชากายวิภาคศาสตร์นะครับ ในกายวิภาคศาสตร์เนี่ยจะมีเรื่องของระบบประสาทเนาะ nerve system นะครับ ใน nerve system เนี่ยจะมีคู่ประสาทคู่นึงที่ชื่อว่า optic nerve นะครับ เป็นคู่ประสาทตานะครับ เกี่ยวกับการมองเห็นนะครับ ก็ให้ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับว่าถ้าเกิดเจอคำว่า optic นะครับหรือว่า OPTI เนี่ย มันจะเกี่ยวกับการมองเห็น ซึ่งในข้อนี้นะครับในคำศัพท์ข้อที่ 9 ของเรานะครับ ก็ optimistic ก็คือเกี่ยวกับการมองเห็นเหมือนกันนะครับ opti มาบวกกับคำว่า mistic ก็คือลักษณะของคนที่มองในสิ่งดีๆอ่ะเกี่ยวกับการมองเห็นนะoptimistic ก็แปลว่ามองโลกในแง่ดีนั่นเองนะครับ ต่อไปคำที่ 10 ครับ boastful boastful คำนี้นะครับแปลว่าขี้โม้นะครับ โดยคำว่า boast เฉยๆนะครับจะแปลว่าโม้นะครับเป็นคำกริยานะครับ verb คำนี้เมื่อกี้ผมแอบ spoil นิดนึงละนะครับboastful นะครับคำนี้เป็นคำเกี่ยวกับลักษณะของคนเหมือนกันใช้อธิบายลักษณะของคนเหมือนกันนะครับ คำที่ 11 ครับ nasty nasty คำนี้นะครับแปลว่าน่ารังเกียจนะครับ Don't be boastful because it's nasty. อย่าเป็นคนขี้โม้นะ เพราะว่ามันน่ารังเกียจ ต่อไปคำที่ 12 ครับ politician politician สังเกตนะครับว่าผมจะเน้นเสียงที่คำว่าพอกับทินะครับ politician นะครับขีดเส้นใต้เอาไว้แล้วนะครับ po แล้วก็ ti นะครับ politician คำนี้แปลว่านักการเมืองนะครับ ต่อไปคำที่ 13 ครับ I'm wondering if I blah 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 นะครับ I'm wondering if I blah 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 จุดๆๆนะครับ คำนี้จะแปลว่าฉันขออนุญาตอะไรบางอย่างนะครับ ใช้สำหรับการขออนุญาตเนาะ I wondering if I นะครับความหมายเดียวกันกับคำว่า may I หรือว่า could I นะครับ ต่อไปคำที่ 14 ครับ a sore throat a sore throat คำนี้แปลว่าเจ็บคอนะครับ เป็นอาการของการเจ็บปวดต่างๆนะครับ ซึ่งก็อย่างว่านะครับผมอยากจะทำเป็นซีรีส์แยกเป็นหมวดหมวดเนี่ยไอ้พวกหมวดอาการร่างกาย อย่างเงี้ยนะครับ อยากจะทำแยกนะครับ ก็สังเกตนะครับว่า คำที่เกี่ยวกับอาการนะครับ จะมีตัวอะนำหน้านะครับ ถ้าเกิดเราเอาไปใช้เนี่ยอย่างสมมติผมจะนำคำนี้ไปใช้ใช่ไหมผมก็จะเอาไปใช้ประมาณว่า I have a sore throat ก็คือฉันเจ็บคอนะครับ เช่นเดียวกันครับคำที่ 15 a diarrhea a diarrhea คำนี้แปลว่าท้องเสียนะครับ ก็เห็นไหมจะมีอะนำหน้าเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดผมจะนำไปใช้ก็คือ I have a diarrhea ก็คือฉันท้องเสีย ฉันปวดท้องอย่างนี้นะครับ ต่อไปคำที่ 16 ครับ a fever A fever. A fever แปลว่าไข้หวัดนะครับ หรือว่าหวัดไข้นะครับ เป็นหวัดเป็นไข้อย่างนี้นะครับ A fever. I have a fever. ต่อไปคำที่ 17 ครับ A stuffed nose. A stuffed nose หรือว่าจะเป็น stuffy nose. Stuffy nose นะครับคำนี้จะแปลว่าคัดจมูกนะครับสังเกตนะครับว่าจะมีอะนำหน้าด้วยนะ ต่อไปคำที่ 18 ครับ A cough. A cough คำนี้นะครับแปลว่าไอนะครับคำว่า cough C O U G H นะครับคำนี้เนี่ยอ่านว่า cough นะครับ ครั้งแรกที่ผมอ่านเนี่ยผมอ่านว่า cough นะครับ ซึ่งผิดนะครับ อ่านว่า cough A cough แปลว่าไอนะครับ ต่อไปคำสุดท้ายแล้วนะครับคำที่ 19 แล้วนะครับ A headache. A headache คำนี้แปลว่าปวดหัวนะครับ เสริมนิดนึงนะครับว่าคำว่า ache นะครับ A C H E นะครับคำนี้อ่านว่า ache นะไม่ใช่ h นะสะกดด้วยตัวกอไก่นะไม่ใช่ชอช้างนะครับ ต่อให้ตัวข้างหลังจะเป็นตัว C H E ก็ตามนะครับ เมื่อก่อนผมก็อ่านว่า h เหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอไปอ่านแบบผมเนี่ยจะชอบไปคุยกับ Google แปลภาษานะครับว่างๆก็ชอบไปคุย Google แปลภาษา ซึ่งพูดไปนะครับ headache มันไม่รู้เรื่องนะครับ ก็ไปพิมพ์แล้วก็ให้มันอ่านให้ฟัง ปรากฏว่ามันอ่านว่า headache นะครับ ก็เลยรู้ว่าคำว่า A C H E เนี่ยคำนี้อ่านว่า ache ไม่ใช่ h นะครับคำนี้เนี่ยจะแปลว่าเจ็บป่วยนะครับ ถ้าเกิดคำนี้ตามหลังอวัยวะของร่างกายหรือว่าอะไรบางสิ่งนะครับ ก็จะแปลว่าเจ็บนะครับ เช่นเนี่ยคำที่ 19 ของเรานะครับก็คือ headache นะครับก็คือปวดหัว อย่างถ้าผมเอาคำว่า ache เนี่ยไปบวกกับคำว่า stomach stomach แปลว่าท้องนะครับอ่ะ stomach เหมือนกันนะครับ stomach เนี่ยจะลงท้ายด้วยตัว ch นะครับ จะลงท้ายด้วย ch เหมือนกัน แต่มันไม่ได้อ่านว่า stomach นะ เมื่อก่อนผมก็อ่านว่า stomach เหมือนกัน แต่จริงๆแล้วมันอ่านว่า stomach นะครับ ก็เอาคำว่า ache ไปบวกกับคำว่า stomach ก็จะได้ stomachache แปลว่าปวดท้องนั่นเองนะครับคำว่า ache นะ อย่าลืมนะ โอเคนะครับ นี่ก็คือ 19 คำของ EP ที่ 1 ของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับว่า 19 คำเนี่ยเราท่องคำว่าอะไรไปแล้วบ้างนะครับคำที่ 1 How do you find คิดยังไงกับอะไรบางอย่าง และจำไว้นะครับ อย่าแปลผิดเหมือนผมนะครับ find แปลว่าค้นพบก็จริง แต่ how do you find ไม่ได้แปลว่าค้นพบได้ยังไงนะครับ ต่อไปคำที่ 2 cats and dogs. Cats and dogs คำนี้แปลว่าหนักมากๆนะครับ ให้คิดถึงภาพที่แบบแมวกับหมามาต่อสู้ทะเลาะกันเนาะ อาการแบบตะลุมบอนหนักๆอย่างนั้นอ่ะ cats and dogs แปลว่าหนักมากนะครับ ต่อไปคำที่ 3 situated. Situated ตั้งอยู่ คำที่ 4 congestion congestion ความแออัด คำที่ 5 semester semester ภาคเรียน คำที่ 6 fancy fancy แปลว่าพอใจ หรือไม่ธรรมดา คำที่ 7 Could you do me a favor? Could you do me a favor? แปลว่าช่วยหน่อยได้ไหม และอย่าใช้หลักการแปลเหมือนผมนะครับ เจอ favor นึกถึงคำว่า flavor ไม่ใช่รสชาตินะครับ คำนี้แปลว่าโปรดปราน แต่ถ้าเกิดเอาไปใส่ในประโยคว่า Could you do me a favor? จะแปลว่าช่วยหน่อยได้ไหมนะครับ คำที่ 8 assistance assistance แปลว่าความช่วยเหลือ คำที่ 9 optimistic optimistic แปลว่ามองโลกในแง่ดี และจำไว้นะครับ เมื่อเจอ OPTI หรือว่าจะเป็น OPTIC จะเกี่ยวกับการมองเห็น เช่น ในวิชากายวิภาคศาสตร์ เรื่องของระบบประสาทนะครับ จะเจอคำว่า optic nerve แปลว่าคู่ประสาทตานะครับ ต่อไปคำที่ 10 boastful boastful คำนี้แปลว่าขี้โม้นะครับ และคำที่ 11 nasty nasty คำนี้แปลว่าน่ารังเกียจนะครับ จำไว้นะครับว่า don't be boastful because it's nasty อย่าเป็นคนขี้โม้นะครับ เพราะมันน่ารังเกียจ แต่ไม่ได้แปลว่าจะให้เราไปรังเกียจคนขี้โม้นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย คนขี้โม้เขาก็ไม่ได้อยากจะขี้โม้หรอก มันเป็นตัวตนของเขานะครับ แต่ว่าอย่าขี้โม้แล้วกันนะครับ คำที่ 12 politician politician แปลว่านักการเมือง ต่อไปคำที่ 13 ครับ I'm wondering if I จุดๆ I'm wondering if I จุดๆคำนี้จะแปลว่าฉันขออนุญาตนะครับความหมายเดียวกันกับคำว่า may I และก็ could I นะครับ ต่อไปคำที่ 14 a sore throat a sore throat เจ็บคอ คำที่ 15 a diarrhea a diarrhea แปลว่าท้องเสีย คำที่ 16 a fever a fever แปลว่าไข้หวัด หรือไข้ คำที่ 17 a stuffed nose a stuffed nose หรือ stuffy nose stuffy nose แปลว่า คัดจมูก คำที่ 18 a cough A cough แปลว่าไอ และจำไว้นะครับ C O U G H ไม่ได้อ่านว่า cough แต่อ่านว่า cough นะครับ A cough แปลว่าไอ และคำสุดท้ายของเรานะครับคำที่ 19 a headache a headache คำว่า ache A C H E อ่านว่า ache สะกดด้วยกอไก่ไม่ใช่ h นะครับ แล้วถ้าเกิดเรานำคำว่า ache ไปผสมกับอวัยวะในร่างกาย หรืออะไรบางอย่างก็ตาม จะแปลว่าเจ็บสิ่งนั้นๆนะครับ
Jungle.
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับคำศัพท์ใน PODCAST ท่องศัพท์สอบติดไปด้วยกัน EP ที่ 1 ของเรานะครับ ก็เป็น EP เริ่มต้นเลยนะครับ ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ก็คอมเมนต์เอาไว้ ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ เพื่อที่จะนำไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ แล้วก็สร้าง PODCAST ดีๆแบบนี้นะครับ ให้ท่านผู้ฟังได้พัฒนาคลังคำศัพท์ของตัวเอง เพื่อที่จะพร้อมสอบวิชาภาษาอังกฤษไปด้วยกันนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้ก็หวังว่าท่านผู้ฟังจะท่องศัพท์สอบติดคณะในฝันไปด้วยกันนะครับ และอย่าลืมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น9วิชาสามัญ GAT หรือ O-NET ถ้ารู้ศัพท์ก็วิ่งไล่จับกับข้อสอบได้สบาย และพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.